สวัสดีค่ะ จะพามาดูต้นวาสนานะคะ ที่เห็นอยู่นี่ค่ะ อันนี้คือต้นวาสนานะคะ ต้นวาสนานี่มีหลายชนิดนะคะ ตามสายพันธุ์ใบจะแตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้ก็ปลูกมาได้ 3 ปีนะคะ ต้นก็สูงประมาณนี้ ตอนแรกออกมาก็ต้นเตี้ยๆนะคะ ต้นวาสนาเมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะมีดอกสีขาวส่งกลิ่นสวยงาม ส่งกลิ่นหอมนะคะ สวยงามค่ะ ส่วนอันนี้คือต้นว่านเสน่ห์จันผานะคะ ค่ะเสน่ห์จันผานี่ก็เมื่อโตได้สักประมาณหนึ่งก็จะมีกิ่งแยกออกไปนะคะ เป็นลำต้นค่ะ แล้วก็จะมีใบอย่างนี้นะคะ สามารถนำไปปลูกกับพื้นดินได้ค่ะ ต้นก็จะสูงใหญ่ค่ะ ถ้าจะปลูกในกระถางก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะต้องหมั่นให้น้ำค่ะ วันละหนึ่งครั้งแล้วก็เติมปุ๋ยนะคะ ทุกๆเดือนค่ะ ที่เห็นนั่นก็คือไทรเกาหลีนะคะ